สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราจะมานำเสนอการแจกแจงแบบปกติ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้
กับผมนายนัธทวัฒน์ สงสัยเลขที่ 2
กับผมนายวิจิตร โกมุกเลขที่ 10
ดิฉันนางสาวกนกวรรณ กุ้ยวงตาเลขที่ 14
และดิฉันนางสาวพาขวัญ รากทองเลขที่ 18 ค่ะ
โจทย์นะครับ ถ้าคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นม.4 ของโรงเรียนแห่งหนึ่ง มีการแจกแจงปกติ มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ 45 คะแนน มีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 10 คะแนน และทราบพื้นที่ใต้เส้นโค้งดังรูปครับ และโจทย์ให้ว่าจำนวนเปอร์เซ็นต์ของนักเรียนที่ได้คะแนนระหว่าง 35 และ 60 คะแนนเท่ากับเท่าใด
ให้ x แทนคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์นะคะ x มีการแจกแจงแบบปกติ โดยมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 45 และความแปรปรวนเท่ากับ 100 โจทย์นะคะให้หา p ที่ x มากกว่า 35 แต่ x น้อยกว่า 60 จากโจทย์นะคะ มิวเท่ากับ 45 และซิกมาเท่ากับ 10 ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ เราจะหาค่า c ของคะแนนที่ 55 นะคะ จากสูตร c เท่ากับ x ลบมิวส่วนซิกมานะคะ c นะคะจะได้เท่ากับ 55 ลบ 45 ส่วนด้วย 10 ซึ่งเท่ากับ 1 ค่ะ ดังนั้นนะคะ c เท่ากับ 1 พื้นที่ใต้โค้งนะคะ จะเท่ากับ 0.413 ค่ะ ดังรูปภาพค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ หาค่า c จากคะแนนที่ 35 จากสูตร c เท่ากับ x ลบมิวส่วนด้วยซิกมา c เท่ากับ 35 ลบ 45 ส่วนด้วย 10 เท่ากับลบ 1 ดังนั้นที่ c เท่ากับลบ 1 พื้นที่ใต้โค้งเท่ากับ 0.3413 ซึ่งจากการสังเกตนะคะ พบว่านักเรียนที่ได้คะแนนระหว่าง 35-45 กับ 45-55 มีค่า c เท่ากัน แสดงว่าพื้นที่ที่แรงเงาด้วยสีเขียวและสีม่วงนะคะ มีค่าเท่ากันคือ 0.3413 ค่ะ
จากโจทย์นะครับมิวเท่ากับ 45 ซิกมาเท่ากับ 10 ขั้นตอนที่ 3 นะครับ หาค่า c ของคะแนนที่ 30 ดังรูปนะครับ จากสูตร c เท่ากับ x ลบมิวส่วนด้วยซิกมา c เท่ากับ 30 ลบ 45 ส่วนด้วย 10 จะได้เท่ากับลบ 1.5 ครับ ดังนั้นที่ c เท่ากับลบ 1.5 พื้นที่ใต้โค้งเท่ากับ 0.4332 ซึ่งเป็นพื้นที่ที่แลเงาด้วยสีน้ำตาลดังรูปครับ ขั้นตอนที่ 4 นะครับ หาค่า c ของคะแนนที่ 60 ดังรูป จากสูตร c เท่ากับ x ลบมิวส่วนด้วยซิกมา c เท่ากับ 60 ลบ 45 ส่วนด้วย 10 จะได้เท่ากับ 1.5 ซึ่งจากการสังเกตนะครับ พบว่านักเรียนที่ได้คะแนนระหว่าง 30 และ 45 กับ 45 และ 60 มีค่าเท่ากัน แสดงว่าพื้นที่ที่แรงเงาด้วยสีเทาทั้งสองด้านนะครับ ดังรูปมีค่าเท่ากันคือ 0.0668 ครับ
ขั้นตอนที่ 5 นะคะ พื้นที่ที่ต้องการ คือเราต้องการพื้นที่ระหว่าง 35 ถึง 60 ค่ะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ 35 ถึง 45 เราจะได้ 0.3413 จาก 40 พื้นที่ที่ 45 ถึง 60 เราจะต้องเอา 0.5 มาลบกับ 0.0668 ดังนั้นเราจะได้พื้นที่ 45ถึง60 เท่ากับ 0.4332 แล้วเราจะมาบวกกับพื้นที่ของ 35 ก็จะเป็น 0.3413 บวก 0.4332 เท่ากับ 0.7745 ค่ะ ดังนั้นจำนวนเปอร์เซ็นต์ของนักเรียนที่ได้คะแนนระหว่าง 35ถึง60 คะแนนเท่ากับ 77.45%ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ